สวัสดีครับพี่น้องมาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับเพจบ้านสวนวชิราภรณ์เนาะพี่น้องเนาะ มาตอนบักนาวบักนาวมันแพงบักนาวมันอึด มากันเลยพี่น้องมาเลย
บักนาวอิหยังนั่น
บักนาวพันธุ์หยังบ่รู้จักคือกัน
หน่วยใหญ่ๆแต่น้ำหลายหลายคือจั่งบักส้มนี่ล่ะ
หน่วยใหญ่
บักนาวอิหยังก็สิกินใส่ต้นลำอิหยังเกาะเขาเอิ้นว่าอิหยังเกาะ
ขนาดของสีของลำ
กิ่งตอน โอ้ยน้ำย้อยฝนตกเซาใหม่
ส่ำนี้เด้อพี่น้องนี่พอดี
พอดี
เขียวๆแบบนี้มันสิบ่ติด มันอ่อนโพด
เดี๋ยว
งาแก่ๆแบบนี้มันก็นานติด ต้องเอางาแบบนี้
ใส่หยังตอน
นี่ดี มีด คุยบักพร้าว
คือข้าวถุงห่อนก็บ่มีพี่น้อง
แล้วก็
กะปิ
กะปิ
เดี๋ยวเอากะปิให้ กะปิต้องกามะนาวนำบ่ <laughs> ก่อนอื่นเราจะกรีดต้นแม่นบ่
กรีด
กรีดต้นลอกกาบออกลอกเปลือกมันออกนะจ๊ะพี่น้อง
กรีดต้น กรีดใต้ขอเด้อใต้น้ำมัน ให้น้ำมันอยู่เทิงเพราะว่ามันสิ
จักมื้อว่าทีนี้มันสิติด
หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือน ติดหนึ่งเดือน โอ้ออกจั่งซั้นเลยบ่
นี่
กะปิทาแม่นบ่บัดทีนี้
ใช่แล้ว
กะปิทา อ๋อมันบ่โอ้กลิ่นหอมแท้แต่กินกับก๋วยเตี๋ยวแท้ กล้องบ่โฟกัสพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมทาแบบนี้เลย
อืมทารอบกิ่งมันเลยติ
แม่น
เอามือลูบโลด
เหม็น
เร่งการเจริญเติบโต
เร่งราก
หนึ่งเดือนมาเบิ่งพี่น้องว่าเขาสิโป่งรากบ่ใช้วิธีเสียบยอดได้บ่
เสียบยอดก็ได้
เสียบตรงนั้นมันอั่นหนักหน่วยมันหลาย
นี่เด้อพี่น้อง วิธีถุง ถุงร้อนเราบ่มีอันนี้มันเป็นถุงถุงเหลือใช้ เราบ่ต้องไปซื้อมันเสียเงิน เราได้มาปุ๊บเราก็สิต้องบีบบีบน้ำมันก่อนตอนยัดบีบน้ำมันออกเอาส่ำนี้พอ
หมาดๆ
แล้วเราก็ปาดลงไปเลยพี่น้อง
วัสดุวัสดุเหลือใช้พี่น้อง
งาม
ใช้วัสดุเหลือใช้
อืม ปาดให้ถุงมันขาดแบบนี้ ให้ทางนี้มันอยู่เทิงๆเด้อพี่น้องเด้อ แต่ให้ทางนี้มันอยู่ทางใต้เพราะว่าน้ำมันค่อยสิบ่เข้า
อืมโอเค
อย่าให้น้ำมันเข้า
ไป
แล้วเราก็สิปิดแบบนี้เลย
หุ้มต้นมันไว้
นี่ หุ้มต้นมันไว้
อืม
แล้วเราก็สิใส่เชือกมัด พี่น้องเด้อ
น้ำสิบ่ห่อบ่
บ่เข้า มัดให้แน่น
มัดแน่นๆแฮงๆมัดแน่นคักบ่
มัดให้แน่นเลย
อืม
บ่ให้น้ำมันเข้า
อืม โอเคเสือกก็เสือกกัน เสือกมัดเฟี้ยง
เชือกก็เชือกมัดเฟืองเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องซื้ออย่าไปซื้อเชือกฟางเด้อมัน
อืม
เสียดายเงิน
เสือกมัดเฟี้ยง
เราจะมัดสองอันมันเป็นตุ่มแบบนี้
หนึ่งเดือนตัดเลยเด้อได้เลย
มาเบิ่งรากมัน
คันรากมันขาวก็คือพร้อมตัด
ให้รากมันออกสีเหลืองๆ
อืม โอเค
โอเค เสร็จ
เรียบร้อย
เสร็จเรียบร้อย ตอนเสร็จแล้วก็ บ่มีหยังหลายแล้วพี่น้องก็
รอ
รอเบิ่งว่าอีกหนึ่งเดือน สิเป็นจั่งใดสิเกิดรากสิเกิดหยังบ่ ก็ ฝากพ่อแม่พี่น้อง กดไลก์กดแชร์กดติดตาม เพจบ้านสวนวชิราภรณ์เด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ